สวัสดีครับ สวัสดีคนที่หางานทุกคนนะ วันนี้มีข่าวสารการรับสมัครสอบบรรจุรับราชการของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ รับ สี่สิบ อัตรานะ เยอะทีเดียวนะครับ ใครสนใจต้องติดตามนะ อย่าพลาดเป็นอันขาด มาดูที่ประกาศรับสมัครกันครับ เป็นประกาศกระทรวงการต่างประเทศเรื่องรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการในตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการ นักวิชาการพัสดุปฏิบัติการ และเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานนะครับ ท่านดูเงินเดือนที่ได้รับนะ ถ้าเป็นตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการกับนักวิชาการพัสดุปฏิบัติการ เงินเดือนอยู่ระหว่าง หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานเนื่องจากเป็นวุฒิปวสก็เงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จำนวนตำแหน่งที่ว่าง ในตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการว่าง สาม อัตรา ตำแหน่งนักวิชาการพัสดุปฏิบัติการว่าง สอง อัตรา และตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานว่าง สามสิบห้า อัตรานะครับ ใครที่โฟกัสไปที่เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานเนี่ย สามสิบห้า อัตรา เนื่องจากเขารับเยอะนะวุฒิปวสถ้าใครจบหลายวุฒิอย่างเงี้ย มีทั้งปวส มีทั้งปริญญาตรี ท่านต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เลือกได้เพียงแค่หนึ่งตำแหน่งเท่านั้นในการสมัครสอบนะ สำหรับนะครับ เดี๋ยวจะดูวันเวลาสถานที่ในการรับสมัครท่านดูนะ การรับสมัครเนี่ยจะเปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกหกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ และวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการสมัครเนี่ย ระบบจะปิดการรับสมัครเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะ ใครสมัครสอบวันสุดท้ายนะ การสมัครสอบก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมแนบเว็บไซต์ให้ท่านด้านล่างของคลิปนี้นะครับ เข้าไปก็อ่านรายละเอียดการประกาศสอบให้ดีนะ แล้วก็กรอกใบสมัครออนไลน์โดยกรอกข้อความให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ โดยเฉพาะชื่อนามสกุลเลข สิบสาม หลักเป็นต้น แล้วก็พิมพ์แบบฟอร์มการชำระเงินในกระดาษ เอ สี่ นะครับ หากไม่มีเครื่องพิมพ์ก็บันทึกไฟล์ไว้ก่อน แล้วก็ปริ้นออกมาภายหลัง ถ้าปริ้นออกมาแล้วนะครับ ก็สามารถจะไปชำระค่าธรรมเนียมในการสอบได้ สาม ช่องทาง ช่องทางแรกคือชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์ บมจ.ธนาคารกรุงไทยนะครับ Teller Payment นะครับ ไปได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคม ถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะครับ ภายในวันและเวลาทำการของธนาคารนะ ชำระแล้วก็เก็บหลักฐานการชำระเงินไว้ด้วยนะครับ ช่องทางที่สองก็คือใช้ผ่านทางแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กนะครับใครที่มีมือถือแล้วก็มีแอปของธนาคารกรุงไทย ท่านก็สามารถชำระเงินผ่านช่องทางนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ช่องทางที่สามจะไปชำระผ่านเครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยก็ได้ก็ทำตามที่เขาระบุไว้นะครับ แล้วก็ จะต้อง วันสุดท้ายเนี่ยถึงแค่ ยี่สิบสองนาฬิกาเห็นไหมครับแล้วก็เก็บสลิปไว้เป็นหลักฐาน ค่าธรรมเนียมในการสมัครสอบไม่เท่ากันนะครับถ้าเป็นวุฒิปริญญาตรี ก็คือตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการและนักวิชาการพัสดุปฏิบัติการเนี่ยก็สามร้อยแปดสิบบาท แยกเป็นค่าธรรมเนียมสอบสามร้อยห้าสิบและค่าธรรมเนียมธนาคารและค่าบริการอินเทอร์เน็ตอีกสามสิบบาทนะครับ ถ้าเป็นตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานซึ่งเป็นวุฒิปวสเนี่ย ค่าสมัครเพียงสามร้อยสามสิบบาทนะครับเป็นค่าธรรมเนียมสอบสามร้อยบาทและค่าธรรมเนียมธนาคารและค่าบริการทางอินเทอร์เน็ตอีกสามสิบบาทนะครับก็เป็นสามร้อยสามสิบบาทนะ หลังจากชำระค่าธรรมเนียมเสร็จแล้วจะได้รับเลขประจำตัวสอบโดยจะกำหนดเลขประจำตัวสอบตามลำดับของการชำระเงินค่าธรรมเนียมในการสอบเพราะฉะนั้นท่านต้องชำระเงินให้ไว เพราะจะมีผลในการจัดลำดับเลขประจำตัวนะครับกรณีคะแนนเท่ากันเนี่ยถึงขนาดต้องมาใช้เลขประจำตัวถ้าเราเลขประจำตัวระดับต้นๆก็มีโอกาสได้ลำดับที่ดีกว่านะเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้ต้องต้อง ต้องเนียนเข้าไว้นะครับ มันมีโอกาสเป็นไปได้ด้วยนะกรณีคะแนนเท่ากันนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้าหกหกให้ผู้สมัครสอบที่ชำระเงินค่าธรรมเนียมในการ ในการสมัครสอบถูกต้องครบถ้วนแล้วนะเข้าไปที่เว็บไซต์เดิมนะครับเพื่อพิมพ์ใบสมัครสอบ ที่มีการระบุเลขประจำตัวสอบ โดยคลิกที่ปุ่มพิมพ์ใบสมัครนะครับแล้วก็กรอกเลขหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะ ใบสมัครที่ปริ้นออกมาแล้วก็ติดรูปถ่ายนะครับ หนึ่งคูณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะ ตามประกาศฉบับนี้ ถ้า ใครจะสอบจริงๆประกาศฉบับนี้ท่านต้องปริ้นมาทั้งฉบับนะครับอ่านให้ละเอียดนะ ผมจะเอาแค่สาระสำคัญเท่านั้นนะครับ ผู้สมัครสอบสามารถสอบได้เพียงหนึ่งตำแหน่งเท่านั้นนะครับเหมือนที่บอกตั้งแต่ต้นนะครับ และโดยเฉพาะวุฒิการศึกษานะครับที่เป็น วุฒิที่ใช้ต้องสำเร็จการศึกษาและได้รับอนุมัติจากผู้มีอำนาจอนุมัติภายในวันปิดรับสมัครสอบวันสุดท้ายคือสามสิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกหกนะครับ จบหลังนี้ไม่ได้นะ ประกาศรายชื่อผู้สมัครสอบวันเวลาสถานที่สอบและระเบียบเกี่ยวกับการสอบก็ ทางเว็บไซต์นี้นะครับที่เว็บไซต์เดียวกับที่เราสมัครนั่นแหละ หลักสูตรการสอบแข่งขันและวิธีการสอบนะครับก็สอบอยู่สองภาค ก็คือ ภาคแรกคือการสอบวัดความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งนะครับ เพราะคนที่จะสมัครต้องมีภาคกมาแล้วนะ ภาคกต้องได้ก่อนวันปิดรับสมัครวันสุดท้ายนะครับ คะแนน สองร้อย คะแนนนะ ผู้สมัครสอบตำแหน่งใดต้องเข้าสอบเพื่อวัดความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งนั้นๆนะครับ ตามที่กำหนดไว้ ในรายละเอียดที่เกี่ยวกับการสมัครแนบท้ายประกาศนี้ เดี๋ยวเราดูแนบท้ายประกาศฉบับนี้นะครับว่าตำแหน่งไหนสอบอะไร ยกตัวอย่างสักหนึ่งตำแหน่งนะ ถัดไปก็คือการสอบวัดความเหมาะสมกับตำแหน่งตรงนี้เป็นการสัมภาษณ์นะครับ คนที่ผ่านภาคขอ ก็คือเฉพาะตำแหน่งก่อนถึงจะมีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์นะครับ ในวันเข้าสอบภาคขอ ท่านต้องเตรียมหลักฐานดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ บัตรประจำตัวประชาชนนะ หรือบัตรประจำตัวเจ้าที่ของรัฐ หรือใบอนุญาตขับรถ หรือหนังสือเดินทางพาสปอร์ต ที่มีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ระบุชัดเจนเท่านั้น ฉบับจริงและยังไม่หมดอายุนะครับ หากไม่มีบัตรใดบัตรหนึ่งดังกล่าวมาแสดงตนในการเข้าสอบกรรมการหรือเจ้าที่คุมสอบจะไม่อนุญาตให้เข้าสอบ แนะนำให้ท่านใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะ ดีที่สุด แต่อย่าหมดอายุนะครับ หลักฐานที่ต้องนำไปสอบวัดความเหมาะสมกับตำแหน่งก็คือสอบสัมภาษณ์ ก็ใช้เหมือนเดิมเลยครับ เหมือนเดิมกับการสอบภาคขอ แต่ท่านต้องผ่านภาคขอก่อนนะครับ ถึงจะสอบภาคขอได้ เกณฑ์การตัดสินก็คือต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบนะครับ ทั้งสองทั้งสองภาคถึงจะมีสิทธิ์ขึ้นบัญชีสอบ เป็นผู้สอบแข่งขันได้ และขึ้นบัญชีไว้ไม่เกินสองปีนะครับ การบรรจุแต่งตั้งก็ตามลำดับที่สอบแข่งขันได้ แล้วก็กระทรวงการต่างประเทศไม่ประสงค์รับโอนผู้สอบแข่งขันได้ที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐทุกประเภทไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่รับโอนนะ มาดูกันผมจะยกตัวอย่างนะครับ เอกสารแนบท้ายประกาศขอเป็นธุรการแล้วกัน เพราะรับเยอะที่สุดนะครับ ใครจะสอบธุรการดูทางนี้นะ ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานนะครับ รับ สามสิบห้า อัตรา หน้าที่ความรับผิดชอบอ่านผ่านๆไปก่อนนะครับ มาดูที่สำคัญคือ คุณสมบัติ เฉพาะสำหรับตำแหน่งนะครับ เขาบอกว่าได้รับ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือว่าปวส หรือ คุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาการบัญชีนะ ต้องสาขาบัญชีนะครับ ถึงสมัครได้ หลักสูตรการสอบแข่งขันนะครับ ภาคขอที่เป็นความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งเนี่ยสองร้อยคะแนนจะ สอบเกี่ยวกับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับงานธุรการและงานสารบัญ ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับงานพัสดุ ความรู้ความเข้าใจด้านการเงินและบัญชี และความรู้เกี่ยวกับกฎระเบียบด้านการเงินและบัญชีนะครับ และ ข้อหนึ่งเนี่ยเป็นระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายในการบริหารงานของส่วนราชการพศสองห้าห้าสาม ข้อสองเป็นระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเดินทางไปราชการพศสองห้าห้าศูนย์และที่แก้ไขเพิ่มเติม ข้อสามเป็นระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกเงินจากคลังการรับเงินการจ่ายเงินพศสองห้าหกสอง ข้อสี่เป็นระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมการจัดงานและการประชุมระหว่างประเทศพศสองห้าสี่เก้าและฉบับแก้ไขเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีต้องมีความรู้เกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์โปรแกรม Microsoft และโซเชียลมีเดียและมีความรู้ด้านภาษาอังกฤษนะครับเพราะเราสอบกระทรวงการต่างประเทศใช่ไหมครับ นี่คือข้อมูลทั้งหมดนะที่มอบให้ท่านในวันนี้หวังว่าคนที่สนใจนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นพ่อเป็นแม่นะก็สามารถแนะนำให้บุตรหลานของท่าน จบปวสจบปริญญาตรีนะครับให้ตรงกับที่เขาเปิดรับสมัครถ้ามีวุฒิตรงนะครับมีภาคกของกพ ก็สมัครสอบเป็นข้าราชการได้นะครับข่าวสารนี้เป็นข่าวสารที่ดีนะครับบอกต่อๆกันไปนะ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์และกดแชร์สวัสดีครับ